สวัสดีครับ พบกับผมจ้อและ Leadership for Life รายการที่ยกระดับความเป็นผู้นำในตัวคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมนะฮะผู้ฟังเนี่ยมาคุยกันในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับความกล้าหาญ แต่เป็นความกล้าหาญที่เรียกว่าเป็นความกล้าหาญอย่างชาญฉลาด ก่อนที่จะไปถึงเรื่องความกล้าหาญนะครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยกลับไปมองชีวิตของตัวเองนะครับทุกวันนี้เนี่ยที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับที่บ้านจะไม่ว่าจะไปเที่ยวไปที่ทำงาน หรือทุกชุมชนก็ตามนะครับ จะแบ่งแยก อย่างง่ายๆนะครับ แบ่งแยกคนออกเป็น 2 กลุ่มก็คือกลุ่มของผู้ตาม นะฮะก็คือใช้ชีวิต blend in ผสมผสานอยู่ในชุมชนนั้นนะฮะไม่มีความโดดเด่น 10 ปีเป็นยังไงก็ 10 ปีเป็นอย่างนั้น กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของผู้นำ นะครับ ซึ่ง มันเด่นชัดนะฮะที่เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนส่วนใหญ่ เขาจะโดดเด่นออกมาอยู่ข้างหน้า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มผู้นำนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะออกมา lead ที่อยากจะเป็นผู้นำ สิ่งหนึ่งเลยฮะ ที่คุณจะต้องมีคือคุณต้องกล้าเสี่ยง ในทุกๆสถานการณ์นะฮะในองค์กรต่างๆ ในชุมชนต่างๆครับ มันต้องมีเวลาครับ มันต้องมีช่วงจังหวะ moment หนึ่งนะที่เขาเรียกว่า shine or shrink shine ภาษาอังกฤษที่ก็แปลว่า เจิดจรัสโชติช่วงฮะ หรือ shrink ที่แปลว่าหดตัว นะครับ สถานการณ์เนี่ยมันมีเข้ามานะครับ ในภาวะปกติมันก็จะมีสถานการณ์เกิดขึ้น สถานการณ์นั้นอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับมันยังไง ต้องทำกับมันยังไงนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะ เราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง สถานการณ์ตรงนั้นแหละครับเป็น moment ที่แยกคนถึง2กลุ่มออกมา ก็คือกลุ่มแรกก็คือคนที่เป็นผู้ตาม ส่วนใหญ่ก็จะมักจะอยู่เฉยๆ มองสถานการณ์หรือว่าก้าวถอยหลังมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ดูว่าใครกันวะ นะฮะใครกันน่ะที่จะออกมาจัดการสถานการณ์เหล่านี้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งฮะซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มที่เดินออกไปข้างหน้า แล้วยกมือและรับอาสาว่าผมจะจัดการกับสถานการณ์นี้เอง นะครับ กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มผู้นำครับ นะฮะสิ่งที่เขาจะก้าวออกมาข้างหน้านั่นแหละ ฮะเรียกว่าความกล้าหาญ และผมอยากจะบอกว่าความกล้าหาญเนี่ย มันไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ ความกล้าหาญเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้ครับ อยากจะยกตัวอย่างหนึ่งครับ มีคนเขาไปสัมภาษณ์นะฮะ หาผู้รู้ต่างๆ อาจารย์ต่างๆนะครับ หรือประชาชนเนี่ยถึงความเห็นที่ว่า นักผจญเพลิงหรือนักดับเพลิงเนี่ยคุณสมบัติข้อที่นักดับเพลิงควรจะมีเนี่ยคืออะไร นะฮะหลายๆคนก็ตอบเลยบอกว่าสิ่งที่นักดับเพลิงต้องมีเนี่ยนะฮะก็คือความกล้าหาญ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นอาคารหรือตึกที่มีไฟไหม้เนี่ยเขาต้องเป็นคนวิ่งเข้าไปในตึกนั้นนะครับโดยที่ไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็พยักหน้าเห็นด้วยแต่คนที่อยู่ในพื้นที่ดับเพลิงหรือผจญเพลิงเป็นเวลานานโดยเฉพาะหัวหน้าทีมดับเพลิงเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้ความเห็นที่แตกต่างกับ นักวิจัยหรือคนสำรวจที่มาสำรวจนะครับเขาก็บอกว่าใช่แหละครับ คุณสมบัติของพนักงานผจญเพลิงหรือดับเพลิงเนี่ยก็คือความกล้าหาญแต่มันถูกแค่ครึ่งเดียวฮะ ความกล้าหาญจริงๆแล้วมันต้องเป็นความกล้าหาญที่มีสติปัญญาด้วยนะครับเขายังยกคำพูดที่ใช้คำว่า brave fireman become dead fireman first คือพนักงานดับเพลิงที่กล้าหาญเนี่ยจะกลายเป็นพนักงานดับเพลิงที่เสียชีวิตเป็นคนแรกๆฮะเร็วเลย นะครับอันนั้นคือความกล้าหาญอย่างไร้ซึ่งสตินะครับ เราต้องแยกแยะกันระหว่างความกล้าหาญกับความบ้าบิ่นฮะ นะฮะถ้าคุณกล้าหาญอย่างมีสติอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องการครับแต่กล้าหาญอย่างไร้สติเรียกว่าความกล้าหาญอย่างบ้าบิ่นครับ อย่างที่หน่วยดับเพลิงเนี่ยเขาต้องการความกล้าหาญแบบไหนครับคุณเอาความกล้าหาญวางไว้ข้างๆก่อนเลยนะ สิ่งหนึ่งฮะเขาต้องเพิ่มเขาต้องให้ความรู้ครับ กับพนักงานทุกคนก่อนครับถึงกฎระเบียบวิธีการในการดับเพลิงนะฮะเขาต้องทำให้พนักงานดับเพลิงทุกคนเนี่ยรู้ว่าอุปกรณ์อะไรเครื่องมืออะไรที่เขาต้องใช้แล้วต้องฝึกใช้อย่างคล่องแคล่วใช้บันไดอย่างไรใช้หัวฉีดน้ำอย่างไรให้ถูกต้อง นะฮะทดลองกับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะฮะเริ่มลงไปดับเพลิง ในสถานการณ์จริงที่เริ่มจากไฟกองเล็กๆก่อนนะแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขยายใหญ่นะครับจนเขาเรียนรู้ทุกทักษะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่า skill ครับ หรือทักษะความชำนาญ แล้วเมื่อทักษะความชำนาญเนี่ยบวกกับความกล้าหาญเนี่ยมันเท่ากับความกล้าหาญอย่างชาญฉลาด ซึ่งเป็นความกล้าหาญที่ เป็นคุณสมบัติของพนักงานดับเพลิงนะฮะจริงๆโดยแท้อันนี้ถึงเรียกว่า 100% ถ้าความกล้าหาญอันแรกเนี่ยนะฮะทางหัวหน้าพนักงานดับเพลิงเขาเรียกว่า 50% เป็นความกล้าหาญอย่างบ้าบิ่นครับ คือจากตัวอย่างเรื่องพนักงานดับเพลิงนะครับเราก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ คุณลองมองไปรอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนะครับในครอบครัวของคุณในหมู่เครือญาติหรือพื้นที่อะไรก็ตามนะครับในชีวิตของคุณเนี่ย นะครับซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยากจะเป็นผู้นำคุณไม่ต้องการจะเป็นผู้ตามอีกแล้ว คุณดู2ขั้นตอนนี้ให้ดีนะ สิ่งแรกเลยนะครับที่คุณเอาไปปรับใช้ได้ นะคุณต้องก้าวออกจาก comfort zone ของคุณครับ comfort zone คืออะไรคือพื้นที่ที่คุณสะดวกสบาย คุณเล่นเกมอะไรก็ชนะอยู่ในพื้นที่นั้นนะฮะ คุณต้องเริ่มก้าวออกมามันจะมีเส้นบางๆอยู่ฮะคุณอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ยังไงคุณก็ชนะยังไงคุณก็ไม่มีอะไรใหม่อยู่ในนั้นเลย นะฮะสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือก้าวออกมาจากเส้น comfort zone ตรงนี้ นะฮะ อันที่2ครับ นะฮะอันที่2ก็คือเมื่อคุณก้าวออกมาจากเส้น comfort zone ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยฮะคุณต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแต่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ คุณฟังให้ดีนะ คุณมีสิ่งต่างๆที่คุณฝันเนี่ยคุณมีสิ่งต่างๆที่คุณมีความตั้งใจที่จะทำอะฮะแต่คุณไม่เคยทำมาก่อน เรื่องนั้นเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะ เช่นคุณออกมาแล้วคุณจะนำทัพไปรบ ชนะสงครามในประเทศนู้นประเทศนี้ อันนั้นมันไกลไปฮะ คุณเอาแค่ step เล็กๆก้าวเล็ก ๆ ของคุณนะฮะ แต่เป็นเรื่องที่มัน challenge คุณมันท้าทายคุณ เช่นอะไร หลายๆคนที่ผมเห็นเลยนะฮะ แค่การยกมือออกความเห็นในที่ประชุมเนี่ย ก็เป็นก้าวเล็ก ๆ ที่มันท้าทายสำหรับเขาแล้ว นะมีหลายคนเลยล่ะครับที่อยากจะยกมืออยากจะพูด อยากจะบอกประธานนะฮะอยากจะแสดงความเห็นในที่ประชุมนะฮะแล้วก็ไม่กล้าที่จะยกนะแต่พอคนอื่นยกขึ้นมาคิดในใจว่าฉันก็คิดเหมือนกันเลย นี่แหละฮะพื้นที่เล็ก ๆ ที่คุณสามารถที่จะลงมือทำได้ หรือโครงการใหม่ ๆ ที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนมันยากอ่ะ คุณสามารถที่ยกมืออาสาที่จะทำได้เลยครับ นะฮะค่อยๆก้าวทีละเล็กๆนี่แหละฮะแล้วคุณเชื่อไหมก้าวนี้มันจะขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆจนเป็นก้าวยาวๆก้าวใหญ่ๆในที่สุดครับ แล้วหลายคนเลยที่ผมคุยด้วย เมื่อเขาก้าวออกจาก comfort zone แล้วนะฮะเมื่อเขาลงมือทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนแล้ว เขาจะมีประสบการณ์อยู่3อย่างนี้นะครับ ประสบการณ์แรกเลยนะครับเขามีประสบการณ์ที่ว่า ทุกคนเนี่ยมีความกล้าหาญอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่มีบางอย่างนะครับ ที่มันเป็นกำแพงขวางคุณอยู่ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะทลายมันออกไปแล้วใช้ความกล้าหาญของคุณทำบางอย่างได้ นะฮะซึ่งกำแพงที่มันขวางทางของคุณอยู่เนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ นะผมยกตัวอย่างเลยหลาย ๆ คนเนี่ยที่ไม่กล้าที่จะลงมือทำบางอย่างนะฮะ นะเขากลัวฮะกลัวอะไรครับ กลัวความล้มเหลว นะฮะเมื่อกลัวความล้มเหลวก็ไม่ทำซะเลยฮะกำแพงเขาก็เจอกำแพงตัวนั้น บางคนบอกกลัวคนวิพากษ์วิจารณ์ นะฮะกลัวคนตัดสิน ทำไปแล้วมีคนตัดสิน มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ทำดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า นี่แหละฮะคือสิ่งหนึ่งที่เจอกันมากที่สุดเลยนะครับ หลายๆคนเริ่มเห็นมันแล้วก็เอามันออกจากทางได้ อันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่คุณจะได้รับฮะ ประสบการณ์ที่ 2 ที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะได้เรียนรู้ครับในการควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกหรือควบคุมสถานการณ์นั้นนะฮะ นี่เรื่องจริงนะครับ บางคนเนี่ยแค่ยกมือในที่ประชุมนะหัวใจจังหวะเต้นเนี่ยได้ยินไปถึงหน้าปากซอย ตึกตักตึกตักตึกตักเต้นไปหน้าปากซอยฮะคุณจะได้เรียนรู้ว่าเวลาคุณใช้ความกล้าหาญในการทำอะไรบางอย่างปฏิกิริยาทางร่างกายของคุณเป็นอย่างไร นะฮะแล้วปฏิกิริยาทางด้านสภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างไร เมื่อคุณเริ่มเห็นมาแล้ว คุณเริ่มควบคุมมันได้ฮะ นั่นแหละครับคือประสบการณ์ที่2ครับ ส่วนประสบการณ์ที่3เนี่ยคุณจะสัมผัสนะฮะได้ว่า คุณได้ใช้ชีวิตเต็มที่คุ้มค่าในการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ หลายๆคนเนี่ยอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะฮะแต่ว่าไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่มีความกล้าหาญพอที่จะลงมือทำวันที่คุณออกจาก comfort zone แล้วทำปั้งไปเนี่ย มันเหมือนกับปลดปล่อยอ่ะคุณเติมเต็มในความเป็นมนุษย์ของคุณเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองอะฮะผมเชื่อว่าเวลาคุณลงไปในสนามเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงตรงนั้นด้วยตัวของคุณเองครับความกล้าหาญเนี่ยเป็นคุณสมบัติของผู้นำนะฮะ มีผู้นำประเทศไหนบ้างมีผู้นำที่ไหนบ้างครับที่เป็นผู้นำแล้วไม่มีความกล้าหาญ ผมยังไม่เห็นนะฮะ ผู้นำทุกคนต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ฮะคือความกล้าหาญแต่อย่าลืมนะครับมันเป็นความกล้าหาญอย่างชาญฉลาดฮะไม่ใช่ความกล้าหาญที่เรียกว่าบ้าบิ่นครับ นะครับก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับ ผมแน่ใจเลยว่าคุณฟังคลิปนี้จบอ่ะ คุณเริ่มเห็นนะฮะแนวทางในการที่คุณจะยกระดับเพิ่มความกล้าหาญให้ตัวคุณแต่คุณยังได้มันเป็นแนวความคิดครับ ผมอยากจะให้คุณได้สัมผัสมันในระดับประสบการณ์นะฮะ คุณจะได้มันในประสบการณ์เมื่อคุณได้ลงสนามไปทำมันจริงๆครับ แต่ผมจะทิ้งคำถามไว้3ข้อนะครับเป็นลีดให้คุณได้ตอบคำถามตัวนี้ เพื่อจะนำคุณไปอยู่ในสนามและได้ระดับประสบการณ์ ข้อที่1ครับที่ผมอยากจะถามก็คือ ใน3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอะไรบ้างครับ ที่คุณบอกว่าคุณได้ใช้ความกล้าหาญของคุณเนี่ย นะฮะแล้วทำให้มันเกิดขึ้นบ้าง มันหมายถึงว่าคุณได้ออกนอก comfort zone หรือว่าโซนที่คุณสะดวกสบายบ้างไหม นะฮะมีบ้างครับถ้ามีเนี่ยผมอยากให้คุณเขียน list ออกมาเลยนะโอ้1 2 3 4นะฮะ ทำให้มันชัดเลยครับ พอข้อ1ผ่านไปข้อ2ครับเมื่อคุณออกนอก comfort zone คุณบอก3เดือนนะคุณมีความกล้าหาญทางด้านนู้นคุณได้ทำอันนี้ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ตอนที่คุณทำอ่ะ คุณรู้สึกยังไงครับ คุณรับรู้ถึงอะไรบ้าง อะไรที่คุณบอกว่าเอ้ยมันใช้การได้มันยอดเยี่ยมฉันจะเก็บไว้เลยและอะไรที่คุณจะต้องยกระดับฮะ อันนี้คือคำถามข้อที่2ครับ ส่วนคำถามข้อสุดท้ายครับตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าเอ้ยคุณเนี่ยมีความกล้าหาญนะ แล้วคุณกล้าหาญอยู่ในระดับนี้แหละ อีก3เดือนข้างหน้าครับ คุณมีเป้าหมายไหมครับที่คุณจะได้ใช้ความกล้าหาญของคุณเนี่ยที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆครับ ผมอยากให้คุณเขียนไปเลยในพื้นที่ที่คุณอยากจะทำอ่ะ และใน3เดือนข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นจากความกล้าหาญอย่างมีสติของคุณครับ3ข้อนี้นะครับคุณอ่านและพิจารณาดีๆมันจะนำคุณให้คุณได้ความกล้าหาญไปในระดับประสบการณ์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครฟังแล้วค้นพบอะไรได้ประโยชน์อะไร ผมเชื้อเชิญให้มาแบ่งปันนะครับอาจจะเขียนมาในคอมเมนต์นี้นะฮะหรือว่า ส่งมาส่วนตัวก็ได้นะครับหรือเขียนไปในเพจ Leadership for Life ก็ได้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตาม Leadership for Life ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจ้อและ Leadership for Life นะฮะขอลาไปก่อนนะครับออกไปใช้ชีวิตอย่างมีพลังกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ